สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะวันนี้เฮาก็มาเก็บสตออีกคือเก่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เก็บอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวสาวเมืองคอนสิพาพี่น้องไปชมกันเลยค่ะ ว่าสายพันธุ์นี้รูปลักษณ์หน่วยเพิ่นหน้าตาเป็นแบบใดนะคะ พี่น้อง มันจะแตกต่างจากเฮาก่อนที่สาวเมืองคอนเคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้อง มาชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ คือสายพันธุ์ชุกชังนะคะ พี่น้อง หน่วยเพิ่นจะเป็นหน่วยยาวๆค่ะ นี่นะคะ เป็นลูกยาวๆค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งจะได้เก็บเทื่อแรกนะ พันธุ์นี้นะคะ พี่น้อง มันเพิ่งสุก หน่วยยาวๆนะคะ ก็คือเฮาให้เก็บตั้งแต่หน่วยแดงๆ แดงคักๆเลยพี่น้อง จั่งสิเก็บได้ ไปค่ะพี่น้อง เก็บกันเลยจ้า นี่ค่ะ หนุ่มเมืองศรีเก็บอยู่ข้างหน้าค่ะพี่น้อง กำลังแดงสุกหลายนะคะ อันนี้ที่หนุ่มเมืองศรีเก็บแล้วพี่น้อง นี่ อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะ ไปค่ะ เก็บต่อเลยค่ะ พี่น้องเก็บสตรอเบอรี่นำกันค่ะ มื้อนี้เก็บอีกพันธุ์หนึ่ง อันนั้นเก็บเรียบร้อยแล้ว พันธุ์นั้น นี่ค่ะพี่น้อง พันธุ์นี้จะหน่วยยาวๆ สตรอเบอรี่นำกันค่ะ แดงๆ เก็บไว้ได้เลย ค่ะพี่น้องนะคะ เฮานี่ก็เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มันยังออกยังบ่ทันได้หลายเนาะค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะค่ะ กะมันจะเป็นลูกยาวๆค่ะ ลูกยาวๆแบบ รสชาติของพันธุ์นี้จะหอมค่ะพี่น้อง หอมแบบกินแบบเนื้อก็สิเป็นฝายๆค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สาวเมืองคอนก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ พี่น้อง เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานคนไกลบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกแฮงนะคะ แล้วก็หิมะก็ตกพร้อมนะคะ แต่ว่าเฮาก็อยู่ในเฮานะคะเนาะพี่น้อง นี่เลย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ